วิธีหาช่องทาง แลกเปลี่ยนและทองคำ จากเอเย่นต์นะครับ ใครที่ต้องการ บริการให้ผมส่งแบบ วี ไอ พี นะครับ ซึ่งผมจะส่งให้ประมาณวันละคลิป เข้าไลน์ส่วนเข้าไลน์ส่วนตัวคุณนะครับคุณแคปหน้าจอ วี ไอ พี มา มีค่าบริการ ส่งให้คุณนะครับคุณทักมาที่ไลน์ ชาญซัมเซานะครับแล้ว แคปหน้าจอนี่มาครับว่า วี ไอ พี นะครับวิธีหาช่องทางแลกเปลี่ยนและทองคำจากเอเย่นต์นะครับวันนี้ผมบอกคุณก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปนะครับการแลกเปลี่ยนและทองคำ นะครับ มีหลายเจ้าที่ทำนะครับวันนี้ผมบอกคุณ นะครับว่ามีทั้งสีฟ้า สีเขียว ที่เขาทำนะครับโดยคุณสามารถที่จะเริ่มต้นที่ นี่นะครับ เริ่มต้นนี้นะครับ ซึ่ง มันมีทั้ง ดอลลาร์ และ ทอง อยู่ในตัว ครบเซต นะครับ ซึ่ง เริ่มต้นที่ สิบเหรียญ นะครับ ไม่รู้คุณจะ มีเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า ถ้าวันนี้มีเค้กขึ้นมาสักก้อนหนึ่ง นะครับ อ่ะสมมติ มีเค้กเข้ามาสักก้อนหนึ่ง นี่นะครับ มีเค้กเข้ามาสักก้อนหนึ่งมีเค้กรวมๆแต่ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งของเค้กนั้น นะครับแล้วนี่ผมบอกให้นะครับว่า วันนี้ ตั้งแต่ทำขึ้นมาเนี่ย เงินบาทมันแข็งนะครับ แข็ง แล้วผมบอกเลยว่าเดือนนี้ มันมีช่องว่างคือ บาท แข็ง ทองพุ่ง นะครับฉะนั้น ใบ้ให้นิดหนึ่งนะครับว่าแกป ของ ดอลลาร์ มีคนมาถามเยอะเลยเมื่อกี้นะครับ ต่ำสามสี่ นะครับ ถึงประมาณ สามสามจุดห้า นะครับ แต่ก่อนที่คุณจะ ไปนั่นนะ คุณ จดค่าเงินนิดนึง นะครับ ว่ามันเคลื่อนตัวยังไง นะครับเพื่อคุณจะได้เห็นว่าเออมันขึ้นยังไงยังไงยังไงแล้วคุณจะมองเห็นแล้วก็สามารถที่ปรับตัวได้ นะครับลองไปพิจารณาดูนะครับแบ่งปันแค่นี้ถ้าใครต้องการอย่างที่ผมบอก วี ไอ พี ที่ส่งให้ข้อมูลให้กับคุณ คุณทักมาแคปหน้าจอมามีค่าบริการให้กับคุณ นะครับสวัสดีครับ